มาดูกะทิจูเนียร์กัน นี่ไง นี่ไง กะทิจูเนียร์กะทิจูเนียร์ตามกันมาเลย ว่ายังไง กระปุกสีส้ม กระปุกส้ม แล้วก็กะทิจูเนียร์ นะกับนางแตงไทย อ๋อ มาดูกะทิจูเนียร์นะอุ้ยท่าเดียวกับกะทิใหญ่เลยเมื่อกี้เกือบเหมือนแล้วอ่ะ เวลาเรียกก็ขานเลยนะใช่ไหม จมูกเป็นปูเชียว หน้าเขาชี้ดูหน้าเขาชี้ไหนไหนไหน ใช่ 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 เต็มตัวเต็มตัวใช่ ใช่ใช่ น่ารักหรือเปล่าเราอะฮะ น่ารักหรือเปล่า น่ารักหรือเปล่า เวฟนางคนนี้เวฟน่ารักหรือเปล่าหน้าแหลมใช่ สวยหรือเปล่าก็ไม่รู้หาคนสวยไม่เจอเลยฮะ หาคนสวยไม่เจอเลย อืม อืมอ่ะเล่นหางเขาตัวเองไม่มีหางอ่ะเล่นหางเขา ตัวเองไม่มีหางเหรอ ตัวเองไม่มีหางเหรอ เล่นหางของเขา เล่นหางของเขาตัวเองไม่มีหางเหรอ ใช่ อืม อืม นั่งมองน่ารักดี ว่าไงคะว่าไงคะวายหาวแล้ว ทำไมหนูอ้อนนะหนูเหมือนเด็กเลย แมวอ้อนเหมือนเด็กโอ้ นั่นกัดกระดุมแม่ฮะ กัดทำไมกัดทำไมโอ้ยกัดกัดกัด กัดแม่นะ กัดแม่ มือติดมือติดกัดแล้วมือติด กะทิ กะทิ จอมซนกะทิแน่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 ทำลายที่นอนนะโอ้ย